สวัสดีครับร้าน JJ BIKE SHOP ครับผม ตัวนี้จะเป็นชุดขา rack ของแชทนะครับ ตรงรุ่นสำหรับ YAMAHA MSALZ หนึ่งห้าศูนย์ นะ ในการยึดเขาก็จะมายึดช่วงพักเท้านะครับ แล้วก็มายึดจุดด้านท้ายนี่ แต่อันนี้ลูกค้ามีปัญหามานะครับ เพราะว่ายึด rack เป็นงานไทยแบบนี้มา แล้วพอใส่ของที่มันมีน้ำหนักตรงเนี้ย ท้ายพอท้ายมันสั่นปุ๊บอะมันฉีกลามมายันด้านบนเลยเห็นไหมครับ นี่ไปหมดเลยด้านล่าง อันนี้ลูกค้ายังไม่ได้เชื่อมนะ เขามาติดเป็น rack ของแชทไปก่อน แต่ rack ของแชทมันยึดพักเท้า งานก็แข็งแรงอยู่นะครับของแชท ของเดิมนี่ตรงนี้สั่น แต่พอยึดของแชทไปแข็งแรงแน่นหนาเลยครับ ถ้าอยากจะใช้ทนนานๆ ไม่ต้องกลัวท้ายหักอ่ะ แนะนำให้เล่นเป็นพวกงานของแชทก็ได้นะ ราคาก็ขาอย่างเดียวไม่ถึง สองพัน นะครับ ก็ยังดีกว่าเผื่อตัวนี้หักไปเชื่อมก็น่าจะเสียอีกหลายตังค์เลย นี่ของแชทเขาก็จะมีเพจเพื่อที่จะยึดด้านบนนะครับ มันจะเป็นเพจสี่เหลี่ยมเพื่อที่กระจายกระจายเออแรงรับน้ำหนักนะครับ นี่สี่ตัวน็อตสี่ตัวด้านบน แล้วก็ตัวนี้มันจะเป็นแผ่นด้านล่าง เพื่อที่จะเอาขาแหลกด้านข้างมายึดนะครับ นี่แน่นหนา อันนี้จะเป็นงานแหลกนะครับ แค่แหลกอย่างเดียวก็น่าจะหลายกิโลแล้ว แล้วก็พอมายึด ถ้ามันไม่ได้ใส่ของหนักมากมันไม่เป็นไรหรอกครับ แต่ถ้าใส่ของหนักๆอ่ะ ใช้งานไปสักพักนึงอ่ะ มันอาจจะมีฉีกได้ ให้ระวังกันไว้นะครับ